อย่าลืมกด Subscribe นะ นี่คือวิวข้างทางระหว่างไปดอยภูลังกาจังหวัดพะเยาค่ะ มาหน้าฝนเนี่ยมันเขียวชอุ่มดีจริงๆนะคะทุกคน จริงๆเราตั้งใจจะมารูท1148 คาเฟ่นะ แต่ว่าเขาปิดแล้ว วิวมันดีมากเลยทุกคน ตรงเนี้ยอยู่ที่อุทยานภูลังกา ก็คือจริงๆเขามีโฮมสเตย์นะ เผื่อใครแบบอยากจะมานอนดูหมอกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปน่านกันต่อนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ทางค่อนข้างรถเลี้ยวเคี้ยวคดมากเลยทุกคน และเราก็ถึงน่านในเวลา 3 ทุ่ม คืนนี้เราพักกันที่ฮอปอินจังหวัดน่านนะคะ อยู่ในตัวเมืองเลย ค่อนข้างใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็มีการตกแต่งสไตล์น่ารักน่ารักเรียบง่าย อยู่แล้วรู้สึกแบบ cozy cozy นิดนึง ห้องน้ำอะไรก็สะอาดดีนะคะ ที่นี่เสียอย่างเดียวคือตอนกลางคืนเสียงดังเพราะติดกับบาร์ มีการแสดงดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ย ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ เจอกันใน part หน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ